โอเคครับ อันนี้ขอเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนอื่นดูครับ ถ้าคุณบอกว่าเอาดูข้างบนก่อน ข้างบนเป็น parity ถูกต้องครับ ข้างล่างก็เป็น parity ถูกต้องครับ แต่ถ้าบน parity ล่าง parity มันก็ตัดกันจนไม่มี parity ได้ ถูกไหมครับ ข้างล่างเยื้องก็ใช้สูตรเยื้องตรงไหนก็ได้ครับ เพราะข้างบนเป็น parity เราต้องการให้มันหายเราก็ใช้สูตรเยื้องก็ได้ครับ เพื่อทำให้ข้างล่างเสร็จด้วยครับ พอเสร็จอ่ะกลายเป็น U เพิ่มธรรมดา แล้วคุณจะเข้าสูตรหรือเล่นเยื้องอ่ะผมเล่นเยื้องให้ดูครับ เยื้องก็ต้องรู้ตำแหน่งว่าต้องเล่นตรงไหนนะครับ แล้วก็เล่นเยื้องอีกรอบให้ถูกด้านนะครับ แล้วก็แก้แถวกลางไปด้วย เนี่ยแก้แถวกลางแล้วก็เสร็จนะครับผม อันนี้สีขาวอยู่ข้างบนอ่ะก็เนี่ยครับ ก็จริงๆแล้ว Square-1 ก็เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าพูดตามความจริงเพียงแต่ว่ามันเกิดจากการฝึกฝนมากๆนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ อย่าไปย่อท้อนะครับ Square-1 มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ มันแค่พอ Scramble เสร็จมันจะดูแบบ โอ้โหทำไมยากจังวะ แล้วก็ไม่อยากเล่นแล้วอย่างนั้นครับผม แต่จริงๆแล้วไม่ยากขนาดนั้นนะครับ จะถือว่าง่ายก็ง่าย จะถือว่ายากก็ยาก อยู่ที่คุณมองนะครับ แต่ผมหวังว่าคลิปที่ผมได้บอกวิธีการเล่น Square-1 แบบ beginner เนี่ยนะครับ หวังว่าจะช่วยคุณได้เยอะนะครับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นแล้วก็อยากเล่นนะครับ ก็ใครอยากให้ผมสอนอะไรแบบใหม่ๆอะไร หรือทำเทคนิคอะไรต่างๆ ก็ request บอกได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำนะครับ ก็อันนี้มีคน request บอกมาเหมือนกันนะครับ ก็สวัสดีครับ